นักเรียนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีรับมือการสอบที่แตกต่างกันใช่ไหมล่ะครับ บางคนก็อาจจะรับมือได้ดี ซึ่งก็ยินดีกับเขาด้วย หรือบางคนก็อาจจะเป็นเหมือนผมที่แค่เปิดข้อสอบหน้าแรกขึ้นมาแล้วก็จะแบบ ซึ่งหลังจากสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเศร้ายิ่งกว่าเดิมอีก และนักเรียนช่วงสอบเนี่ยก็ยังมีอีกหลายประเภทมากมาย วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งประเภทนักเรียนช่วงสอบให้ทุกคนได้ฟังกัน เด็กฉลาด นักเรียนประเภทนี้เนี่ยจะตั้งใจเรียนในห้องเรียน พอเลิกเรียนแล้วเนี่ยก็ไปเรียนโรงเรียนกวดวิชา พอกลับบ้านไปเนี่ยก็ไปอ่านหนังสือทบทวนอีก หรือว่าจริงๆแล้วนักเรียนประเภทนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนก็ได้ เขาอาจจะแค่ฉลาดล้ำกว่าคนอื่นเฉยๆ ซึ่งข้อดีของนักเรียนประเภทนี้เนี่ยก็คือจะทำสอบออกมาได้คะแนนดี แต่ข้อเสียก็คือมักจะถูกนักเรียนประเภทอื่นๆพยายามลอกข้อสอบอยู่เสมอ เด็กสายแพนิค ผมยอมรับว่าตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมก็มีความเป็นเด็กสายนี้อยู่เหมือนกัน นักเรียนประเภทนี้เนี่ยพอรู้ว่าใกล้ช่วงสอบแล้ว ก็มักจะบอกกับตัวเองว่ายังมีเวลาอ่านหนังสืออีกเยอะ ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อนชิลๆทำตัวตามสบาย ไม่ได้อ่านหนังสือเท่าไหร่ แต่พอเริ่มรู้ตัวว่าใกล้ถึงวันสอบแล้วจริงๆ ก็จะเริ่มแพนิคขึ้นมา ก็เลยพยายามอ่านหนังสือในคืนก่อนสอบจนแทบไม่ได้นอน แล้วก็ต้องมาอ่านหนังสือทบทวนด้วยความแพนิคจนนาทีสุดท้ายก่อนเข้าห้องสอบ ซึ่งพอเริ่มทำข้อสอบแล้วเนี่ยความรู้ที่มีทั้งหมดก็สลายกลายเป็นความว่างเปล่า จนสุดท้ายก็สอบตกอยู่ดีต่อให้คืนที่แล้วจะอ่านหนังสือจนไม่ได้นอนก็เถอะ แต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นนักเรียนช่วงสอบสายไหน จะอ่านหนังสือเยอะหรือว่าอ่านหนังสือน้อย เหมือนผม แต่ว่าถ้าอ่านหนังสือแล้วสมองล้า สมองไม่แล่น ง่วงนอนตลอดเวลา ผมขอแนะนำแบรนด์ซุปไก่สกัดปรับใหม่ เขาปรับรสชาติให้ดื่มง่ายขึ้น ลื่นคอขึ้น เต็มที่ได้ทั้งวัน แต่ก็ยังคงได้ประโยชน์เหมือนเดิม แบรนด์ซุปไก่สกัดปรับใหม่ช่วย boost หัวและก็ร่างกายได้ดีในช่วงอ่านหนังสือสอบ จากแบบนี้ เป็นแบบนี้ แบรนด์ซุปไก่สกัดปรับใหม่ดื่มแล้วรู้สึกมีพลัง อ่านหนังสือแล้วเข้าหัว ช่วยให้ลุยอ่านหนังสือต่อได้ บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ในช่วงนี้ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ห้างสรรพสินค้าทั่วไปและอีคอมเมิร์ซ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างแบรนด์ด้วยนะครับ เด็กสายรีบ เอาล่ะนักเรียนเริ่มทำข้อสอบได้แล้ว ผมทำข้อสอบเสร็จแล้วครับ ส่งเลยได้ใช่ไหมครับ อ่า ได้ค่ะนักเรียน ข้อสอบครั้งนี้มีทั้งหมด สามพัน ข้อ แต่ว่าเราทำเสร็จหมดแล้วภายใน สามจุดสี่แปด วินาที เรานี่มันเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> วันประกาศผลสอบ เด็กสายลืม เฮ้ย ข้อสอบครั้งนี้นี่มันง่ายจริงๆเลยนะ เอ่อ นายทำได้ด้วยเหรอ เรานี่ทำไม่ได้เลย โดยเฉพาะเรียงความ ฮะ เรียงความอะไร เอ่อ ก็เรียงความหน้าหลังไง เด็กสายลืมเลเวลสอง โอ้ย จะสอบคาบต่อไปแล้วจะทำได้ไหมเนี่ย ฮะ วันนี้มีสอบด้วยเหรอ?
เด็กมาสาย เด็กสายปั่น เอาล่ะนักเรียน เหลือเวลาทำข้อสอบอีกห้านาทีนะคะ โอเคหมดเวลาแล้วค่ะ ได้เวลาวางปากกาค่ะ บอกให้วางปากกาไงคะ เด็กสายล็อกแรก นักเรียนประเภทนี้จะมีสายตาที่ล็อกแรกเหมือนกับคนที่พยายามใช้เนตรวงแหวน พยายามใช้มือหรือแขนในการบังสายตา เพื่อไม่ให้ผู้คุมสอบเห็นว่ากำลังมองกระดาษคำตอบของเพื่อนข้างๆอยู่ แล้วเมื่อนักเรียนประเภทนี้เห็นว่าผู้คุมสอบจับได้ว่ากำลังลอกอยู่ ก็มักจะหันหน้าไปทางอื่นแล้วก็แสร้งทำเป็นคิดคำตอบอยู่หรืออะไรแบบนั้น เด็กสายโกง ปกติแล้วเนี่ยนักเรียนประเภทนี้ก็จะมีวิธีโกงหลายระดับด้วยกัน ตั้งแต่ระดับเบื้องต้นอย่างการจดโพยใส่มือ กระซิบถามเพื่อน การแอบใช้มือถือ หรือการโกงแบบ advance ก็มีอย่างการจดโพยใส่อวัยวะที่ผู้คุมสอบจะตรวจสอบได้ยาก เด็กสายมู นักเรียนประเภทนี้จะอ่านหนังสือก่อนสอบอยู่บ้าง โดยเฉพาะหนังสือสวดมนต์ มักจะไปไหว้พระขอพรเพื่อความอุ่นใจในการสอบ แล้วยังมี item เสริมอย่างเครื่องรางของขลัง กำไลข้อมือ วอลเปเปอร์มือถือนำโชค เสื้อสีมงคล แถมก่อนหน้านี้ยังไปแก้บนกับพระราหู มูของดำเพื่อให้สมองแล่นปรื๊ดด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดปรับใหม่ เพื่อขอให้สอบผ่านอีกด้วย เด็กสายป่วย โอเคคลิปจบแล้ว ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆตั้งใจอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ ส่วนผมไปเล่นเกมแล้วบาย